ถ้ารู้จัก orbix กระดานเทรดสินทรัพย์ดิจิทัลที่เช็คต้นทุนเหรียญได้ เรื่องมันคงไม่เป็นอย่างนี้
เฮ้ย เหรียญที่ซื้อไว้กำลังพุ่งเลยอะ
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่วะ รู้ละ ต้นทุนเหรียญนี้เท่าไหร่ 27,500 อุ้ย ยอดเปลี่ยน ต้องคิดใหม่
ไม่รู้ต้นทุนของเหรียญ เปลี่ยนมาใช้ orbix กระดานเทรดสินทรัพย์ดิจิทัลที่มี orbix Balance รู้กำไรขาดทุนของทุกเหรียญจบในแอปเดียว เพราะนี่คือเมืองหลวงแห่งโอกาสของคริปโตเนียน orbix โหลดเลย
แค่ใช้ orbix ชีวิตก็ไม่ยากละ
ใช่ ฟีเจอร์อื่นก็ work นะ มี Wallet Lock ล็อกกระเป๋าได้ 2 ชั้น แถม Price Alert ก็มีตั้งเตือนราคาได้ สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้